ตอนนี้เราก็แวะ พัก จิบเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ ก็เป็น กาแฟสดอร่อยๆ อเมริกาโน่นะครับ แล้วก็ บลูฮาวาย ที่นี่จะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เป็นร้านกาแฟแนว loft นะครับ ตกแต่งอย่างสวยงามเลย เหมาะสำหรับ มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ อยู่ท่ามกลางหุบเขาตะนาวศรี ที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยแล้วก็พม่านะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ตกแต่งแบบแนววินเทจ รอบๆร้านกาแฟก็จะเป็นฟาร์มนะครับ ฟาร์มแพะ ฟาร์มแกะนะครับ มีกิจกรรมสำหรับเด็กๆ มีร้านขายของที่ระลึกด้วยนะครับ เมืองไทยเราดีมากๆนะครับ น่าเที่ยว แล้วก็ที่สำคัญที่นี่ก็เน้นความปลอดภัยนะครับ New Normal มีการวัดอุณหภูมิก่อนเข้านะครับ ถ้าเกิดมีไข้สูงเกิน สามสิบเจ็ด ก็ไม่ให้เข้า และที่สำคัญก็คือ ก็มีการแบบว่าจุดคัดกรองหลายๆจุดนะครับ ก็ มีแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อด้วย แขกที่มาเข้าชมก็ต้องสวมหน้ากากนะครับ ทุกคนก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับ เพราะว่าการเที่ยวนอกจากได้ความสนุกแล้ว ความปลอดภัยก็ต้องมี ที่นี่ก็ต้องขอชมเชยนะครับ ทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ นี่เป็นที่แรกที่รู้สึกว่าได้มาเที่ยวหลังจากมาตรการปลดล็อกขั้นที่สามนะครับ นอกเหนือจากการไปทำงานที่พัทยาเมื่อหลายวันที่ผ่านมานะครับ